หยุดเลยครับ ถ้าเกิดคุณคิดจะซื้อ Mazda 2 เพราะว่าวันนี้ผมปรับราคา Mazda 3 ลงมาให้เท่าเหลือ Mazda 2 นะฮะ ของเป็นไงเราไปชมกันอีกทีหนึ่งได้เลยนะพี่นะ นี่ครับเป็น Mazda 3 สีแดง Soul Red คันนี้ปี 2019 นะคุณพี่นะ ย้ำนะครับว่ารถบ้านแท้บอดี้เดิมไซส์ใหญ่ไซส์เท่า Civic ไซส์เท่า Altis แต่นี่คือ Mazda ที่ได้ความเป็น Skyactiv เป็นรถบ้านเดิมแท้ๆ สวยๆ เครื่อง 2,000 รถสีแดงติดฟิล์มสีดำรถหรูแบบนี้ ปรับมาให้จาก 4 เอาเท่าไหร่ไม่รู้แหละ เอาไป 449 พอ เอาเป็น rate นี้จบนะ 449 ดาวน์ไม่ใช้ครับ ไม่มี Mazda 3 Skyactiv G ไฟท้ายลายเส้นสวยๆ ขอบแดงๆ อย่างนี้ คุณเป็นเจ้าของได้ในค่างวด 8,000 นะฮะ ดูของที่ได้ 8,000 กระจกออโต้หมดข้างในเบาะหนังสีดำได้เบาะไฟฟ้าจอยสติ๊กเหมือน BM ด้วยนะพี่นะ หน้าจออะไรเอ่ยมีให้หมด Head Up Display มีให้นะครับ ป้ายแดงขายกัน 900,000 วันนี้เอาไป 449 จบพอเลยแค่นี้ rate นี้พอครับ ออกรถ 999 บาท จบ การันตีให้ไม่มีตัดต่อ ไม่มีคว่ำไม่จมน้ำ ไม่กอไม้ได้แดง Soul Red ออกห้างป้ายแดงมีค่าสีเพิ่มด้วยแต่อันนี้ no ไม่เก็บนะพี่นะ และบริการไฟแนนซ์มีทั่วประเทศออกได้ทุกอาชีพ ขอแค่คุณทำอาชีพนั้นจริง ๆ สุจริตสุจริตจริง ๆ นะฮะ จัดไปครับ